สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ขออนุญาตนะครับนำเสนอรถเข้าใหม่นะครับ เป็นรถครอบครัวนะครับ เป็นรถสำหรับเดินทางนะครับ เป็นรถพูดง่ายว่ารถหรู VIP รุ่นหนึ่งก็ว่าได้ ที่ได้รับความนิยมสูงสุดนะครับไม่ว่าจะเป็น TOYOTA VELLFIRE Toyota Alphard คันนี้นะครับรถยนต์ปี 2015 นะครับ ตัวนี้เป็นโฉมที่ ขายดีมากต้องบอกอย่างนี้นะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ ที่สำคัญคือเลขไมล์น้อยแค่ 56,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ มาดูห้องเครื่องนะครับ คันนี้สีบรอนซ์เงินนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้เลยนะครับ น็อตไม่เคยขยับครับท่านผู้ชมครับ ฝากระโปรงหน้าไม่เคยเคลมประกันนะครับ ไม่เคยโดนสะเก็ดหิน ต้องบอกว่าคันนี้เดิมๆจากโรงงานมายังไงก็อยู่อย่างนั้น กับเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องบล็อกเดียวกันกับ Toyota Camry ที่ใช้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องอะไรเครื่องยนต์เนี่ยท่านผู้ชมสบายใจได้ว่าซื้อไปแล้วรถราคาแพงนะครับรถหรูนี้นะครับ อะไรจะมีไหมผมบอกเลยว่าเครื่องยนต์บล็อกเดียวกับ Toyota Camry และที่สำคัญนะครับ Toyota Alphard Toyota Vellfire รถพวกนี้สามารถเข้าเช็คศูนย์กับ Toyota ได้ทั่วประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นเองนะครับการ maintenance รถพวกนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ตัวนี้มากับยางนะครับ มากับยางกับล้อแม็กนะครับขอบ 18 นะครับ เพราะนั้นเองต้องบอกว่าสวยและลงตัวนะครับสำหรับสีเงินคันนี้ข้อดีของเขาคือไมล์น้อยนะครับ ไมล์แค่ 50,000 กิโลนะครับ เบาะภายในสีเบจครับ เบาะภายในสีครีมนะครับ มี multifunction นะครับ มีจอนะครับ มีจอหน้าแล้วก็มีจอหลังที่หลังคาด้วยนะครับ หลังคา sunroof moonroof ตัวนี้ครบหมดเลยนะครับ คันนี้รถสวยไมล์น้อยมากต้องบอกงี้นะครับสำหรับตัว TOYOTA Vellfire สีบรอนซ์เงินคันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมานำเสนอสุดท้ายปิดที่ราคานะครับ ต้องบอกว่าราคาคันนี้เร้าใจมากนะครับ รถสวยอย่างนี้สีเดิมทุกชิ้นอย่างนี้นะครับ ภายในนะครับสีเบจนะครับ สวยงามมากเพราะรถคันนี้ใช้น้อยไงครับ นะครับ เพราะคันนี้ต้องบอกว่าได้มาเนี่ยของเก่าเขารักษาดีมากนะครับสำหรับ Vellfire คันนี้นะครับเบาะภายในสีเบจนะครับ ตัดกับแผงประตูสีดำเป็น two-tone นะครับ ข้างหลังเป็นไฟขาวนะครับ รอบคัน เพราะนี่ นะครับแม็กขอบ 18 นะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้า 2 ข้างนะครับ เปิดได้ทั้ง ดึงเอานะครับ หรือว่าใช้จากรีโมทก็ได้นะครับ หรือใช้จากคนขับนะครับ คนขับ control ก็ได้นะครับหมายถึงผมถือกุญแจนะครับอยู่ในมือนะฮะสามารถกดจากรีโมทนะครับ เดี๋ยวจะกดฝั่งขวาก่อนแล้วกันนะครับเราสามารถเราเดินมาปุ๊บเนี่ยฮะตากแดดอยู่นี่เดินเข้ามาปุ๊บเปิดประตูให้ระบายอากาศก่อนก็ได้นี่คือข้อดีของอันผ่านหรือ Vellfire นะครับ คนถือรีโมทสามารถ control ประตูได้นะครับหรือเราจะดึงจากตรงนี้ก็เปิดได้หรือคนขับกดให้ก็ได้นะครับนี่คือ option ที่ผมมองว่ารถครอบครัวแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นแบรนด์อื่นความคล่องตัวหรือว่าประสิทธิภาพไม่สามารถทำได้เหมือนกับ Toyota Alphard หรือ Vellfire นะครับสนนราคานะครับผมบอกว่าตัวนี้เครื่องยนต์ 2.5 ไม่ใช่ไฮบริดนะครับไม่ใช่เครื่องยนต์ไฮบริดเป็นเครื่องยนต์ 2.5 ธรรมดานะครับไม่จุกจิกไม่ต้องห่วงเรื่องการ maintenance นะครับกับราคาพิเศษแค่นะครับ 2,290,000 บาทลดไป 300,000 บาทนะครับกับรถใหม่น้อยๆแค่ 50,000 กิโลภายในสวยเนี้ยบอย่างนี้รถไม่เคยมีอุบัติเหตุ 100% สนใจในรถครอบครัวรถหรู SUV รถออฟโรดหรือรถสไตล์แบบนี้นะครับติดต่อมาได้นะครับทางเบอร์โทรที่ทีมงานแจ้งไว้นะครับ มงคลคาร์เซ็นเตอร์ Channel นะครับช่องทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจรถยนต์มือ 2 มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีฝากด้วยนะครับสนใจทักมาได้เลยทุกวันเปิดทำการทุกวันครับขอบพระคุณมากครับ